เรื่องราวแปลกๆเมื่อต้องไปเช่าหอพักอยู่ ช่วงเวลาที่ตื่นเต้นที่สุด คือการได้เข้าเรียนมหาวิทยาลัย แล้วยิ่งเป็นต่างจังหวัดอีก สวัสดีค่ะ หนูชื่อดาวนะคะ หนูมีเรื่องหลอนอยากจะเล่าให้ทุกคนได้ฟัง วันนี้เสนอตอน ศาลริมระเบียงหลอน เรื่องเล่า โลกวิญญาณ พอจบม.6 ดาวก็วางแผนเรียนต่อคณะที่เธอชอบ ด้วยความที่พ่อแม่เข้มงวดกับชีวิตมาโดยตลอด เธอเลยวางแผนที่จะเรียนต่อมหาวิทยาลัยในต่างจังหวัด หวังว่าจะได้มีอิสระตามสไตล์วัยรุ่นบ้าง หลังจากจัดการเรื่องตารางเรียนเรียบร้อยแล้ว ดาวก็มาไล่ดูหอพักต่างๆ ว่าที่ไหนจะถูกใจเธอบ้าง เรื่องราวที่คุณดาวส่งมาเล่านั้น เป็นเรื่องราวที่น่าจะย้อนไปประมาณเกือบ10 ปีได้ ตอนนั้น เวลาหาข้อมูลอะไรก็มักจะต้องดูผ่าน Google เท่านั้น คนยังไม่ค่อยกล้ารีวิว หลังจากหาข้อมูลแล้วก็ตระเวนไปดูหอจริง วันนั้นไปดูได้3ที่ แต่ยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะรู้สึกคนจะอยู่กันเยอะเกิน ดาวไม่ชอบเสียงดัง อยากได้ที่เงียบๆหน่อย ก็เลยหาดูไกลออกมาจากมหาวิทยาลัย ราคาแพงกว่า ไม่เป็นไร แต่ขอบรรยากาศแบบเงียบสงบ รุ่งขึ้น พอจบกิจกรรมที่มหาลัย ดาวก็เลยไปดูหอต่อ หอพักแห่งนี้อยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้า เป็นอาคาร5ชั้น ห้องก็ดูกว้าง ราคาแพงกว่าที่อื่นนิดหน่อย แต่มันดูเงียบดี ชั้น4ที่ดาวเลือกก็ยังมีคนมาอยู่ไม่เต็ม ดาวได้ห้อง 402 แล้วทำเรื่องมัดจำล่วงหน้า เตรียมย้ายเข้าสิ้นเดือน ช่วงนี้ก็อยู่บ้านเพื่อนแม่ไปก่อน ดาวกะว่าเดี๋ยวสนิทกับเพื่อนใหม่ ก็จะชวนมาอยู่ห้องข้างๆกัน ลองถามนิติว่า ห้องที่นี่เต็มเร็วไหม เขาบอกเต็มตลอด นี่นักศึกษาที่เรียนจบเขาย้ายออกกลับบ้านจึงเห็นห้องยังว่าง แต่ว่าไม่เกินเดือนก็กลับมาเต็มแล้ว ในใจดาวคิดว่าโชคดีจัง ถ้าช้าคงไม่ทันแน่ๆ พี่ในห้องนิติตะโกนถามมา น้องอยู่ห้องไหน 402 ค่ะ ฮะ 402 เหรอ ทำไมเหรอพี่ ดาวถามงงๆ เราเป็นคนชอบฟังเพลงเสียงดังหรือเปล่า เปิดเบาๆหน่อยละกัน ชั้นนั้นเขาชอบเงียบๆ พี่ในห้องพูดกึ่งแซว ดาวรับคำพี่นิติ แล้วก็กลับบ้านอย่างสบายใจ ไปบอกคุณน้า ดาวได้ห้องพักแล้วนะ เดี๋ยวหนูจะย้ายไปสิ้นเดือน วันแรก หลังจากย้ายเข้ามา ก็ยังไม่เห็นห้องอื่นนะ ไม่รู้มีคนย้ายกันเข้ามาบ้างหรือยัง ก็เห็นปิดประตูหมดทุกห้อง ที่ห้องก็มีตู้เตียงโต๊ะเครื่องแป้งครบ เดี๋ยวหาซื้อชั้นพลาสติก เพิ่มไว้เก็บของก็โอเคละ ไปแวะเดินเล่นห้างหน่อย ซื้อผ้าปู หมอน ดาวกำลังมีความสุข รู้สึกตัวเองเป็นอิสระ ตอนนั้นไม่ได้คิดถึงอะไรน่ากลัวเลย มัวแต่ตื่นเต้นกับเพื่อนใหม่ๆ และกิจกรรมรับน้อง ย้ายของวุ่นวายไปหมด ผ่านไปเกือบเดือน บอกเลยว่าทุกอย่าง เงียบสงบ เงียบจริง บางทีมันก็เงียบจนแปลกๆ แต่เอาจริง ตอนอยู่ในห้อง ก็ได้ยินเสียงห้องข้างๆ ลากโต๊ะไปมาอยู่นะ ได้ยินเสียงเหมือนคุยกันเบาๆ บางทีก็มีเสียงเหมือนคนอาบน้ำ นี่คือรู้สึกปกติมากไม่ได้คิดอะไร จนวันหนึ่ง พออะไรมันเข้าที่ ผ่านมาเกือบ5 เดือนแล้ว เริ่มคุ้นชินกับสถานที่ มีวันหนึ่งไม่มีเรียน ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ก็เลยลองเดินขึ้นไปดูบนชั้น5 เอ๊ะ มีคนมาอยู่แล้วนี่ แต่ชั้น4ไม่แน่ใจ เพราะห้องปิดหมดทุกห้อง แต่ดาวเองก็ยังคิดว่ามีคนอยู่ปกติ เพราะได้ยินเสียงจากห้องข้างๆมาตลอด แต่เรื่องแปลกๆมันค่อยๆมา วันหนึ่งที่ไม่มีเรียนช่วงบ่าย เย็นๆละ ดาวได้กลิ่นเหมือนกลิ่นธูป กลิ่นดอกไม้ลอยมา จึงตามกลิ่นออกมาที่ระเบียง ตอนแรกคิดว่าไฟไหม้หรือเปล่า มันเป็นกลิ่นไหม้หอมๆ ดาวเลยชะโงกหน้าจากริมระเบียงตัวเองออกไปหลังประตู แล้วก็ไปเจอศาลพระภูมิไม้ อยู่ตรงชานระเบียงของห้อง เยื้องเข้าไปทางด้านใน ดาวผงะ เขาตั้งศาลพระภูมิกันหลังห้องตัวเองได้เลยเหรอ ตอนนั้นก็งงๆแบบไม่มีคำตอบ ถามว่ากลัวไหม มันก็หลอนๆ แต่ตั้งแต่อยู่มาก็ไม่มีอะไร ดาวจึงไม่ได้กลัวอะไรมาก เดือนต่อมา มีนักศึกษาจากต่างประเทศเริ่มเข้ามาอยู่ ที่นี่จากที่เคยเงียบสงบ เริ่มวุ่นวายละ ห้องตอนนี้เต็มทุกชั้น ตอนกลางคืน จากที่มีเสียงกระซิบ ตอนนี้ ลงเลงมาก รำคาญสุดๆแปลก็ไม่ออกไม่รู้คุยอะไรกัน ทั้งเสียงโครมครามตึงตัง ไม่รู้อยู่กันยังไง แต่ก็ต้องทำใจ เพราะไม่รู้จะย้ายไปไหน คืนหนึ่งได้ยินเสียงคนกรีด เสียงดังจนสะดุ้งตื่น ดาวลุกขึ้นมานั่งนิ่งสักพัก ไม่แน่ใจว่าฝันหรือจริง ลองเดินออกไปดูข้างนอก ก็ไม่มีอะไร จึงกลับมานอนต่อ แล้วได้ยินเสียงตึงๆเหมือนคนทุบกำแพง นี่ในใจยังคิดว่าใครเคาะอะไร กลัวนะ ยิ่งอยู่คนเดียว ก็เลยหาเพื่อนมาเช่าห้องอยู่ด้วยกัน ก้อยเป็นสาวมาดหล่อ เรียกว่าเป็นทอมนั่นแหละ เอาเป็นว่ากำลังคบหาดูใจกันกับดาว ก้อยแวะไปมาห้องดาวอยู่บ่อยๆ เนื่องจากเรียนคณะเดียวกัน ก็มาทำรายงานที่ห้องดาวเรื่อยๆ พอเริ่มคบกัน ก็จะมีบางวันที่ก้อยมานอนค้างด้วย ซึ่งมันก็มีเรื่องกันตั้งแต่คืนแรก เราเข้านอนกันตอนเกือบตีหนึ่ง เนื่องจากออกไปดูหนังรอบดึกกันมา แวะกินข้าวข้างนอก พอถึงห้องก็เที่ยงคืนแล้ว ดาวเพลียอาบน้ำแล้วก็นอนหลับไป จนรู้สึกแปลกๆ เหมือนมีคนเบียด ตอนแรก ดาวเข้าใจว่า ก้อยจะมาแอบลักหลับเธอ แต่ก้อยสะกิดเธอไม่หยุด จนดาวรำคาญ อะไรก้อย ก้อยปลุกดาวให้ลืมตาขึ้นมาก่อน อะไรก้อย ดาวเห็นอะไรไหม ก้อยกระซิบเบียดตัวเข้ามาจนอึดอัด ใครไม่รู้อยู่ตรงระเบียง ดาว ก้อยพูดเสียงกระซิบ ดาวได้ยินแล้วขนลุกซู่ กลัวว่าจะมีโจรขึ้นมาปล้นหรือเปล่า มองไปที่ระเบียง เป็นเงาคล้ายๆคนอยู่ริมระเบียง นั่งสูบบุหรี่อยู่ ดาว ใครอะ ก้อย ฉันกลัว ทั้งสองนอนเบียดกัน ก้อยบอกให้ดาวไปเปิดสวิตช์ไฟ พอไฟสว่าง ดาวส่องออกไปที่ระเบียง ไม่มีใคร บอกให้ก้อยออกมาดู ไม่มีนะ ประตูห้องดาวมันเปิดออกได้แค่90องศา จะมองไปไม่เห็นระเบียงข้างห้อง ดาวรีบปิดประตูห้อง ไม่เห็นอะไรนะ ดาวยังไม่กล้าบอกเรื่องศาลริมระเบียงของห้องข้างๆผ่านคืนนั้นไป ก้อยคิดว่า ข้างห้องมีคนอยู่ คิดว่าข้างห้องอาจจะนั่งสูบบุหรี่และเงามันพาดมาที่ห้องนี้ สัปดาห์ต่อมา ก้อยก็มานอนที่ห้องเธออีก รอบนี้นอนดึกกว่าเดิมเพราะมีทำรายงานกันด้วย เสร็จเกือบตี 3ทั้งสองคนคลานขึ้นเตียง ดาวได้ยินเสียงแปลกๆ ดาวขนหัวลุก อะไรวะ ก้อยนอนนิ่งมาก ดาวนอนจ้องก้อย ว่าเสียงมาจากก้อยหรือเปล่า แล้วก้อยก็ลืมตาขึ้นมา สะดุ้งเฮ้ย ดาวก็ตกใจถามเป็นอะไร ก้อยฝันร้าย เห็นเหมือนเงาดำ ลากยาวจากระเบียงมาจับที่ขา แล้วก้อยเข้าขยับไม่ได้ คล้ายเงามันค่อยๆเลื่อนขึ้นมา จนถึงหัวเข่า แล้วก้อยก็ดิ้นสุดแรง ลืมตาขึ้นมา เห็นดาวจ้องอยู่ก็ยิ่งตกใจ ทั้งสองคุยกันใจเต้นรัว ก้อยแอบงอนดาวที่ไม่ยอมปลุกเธอ แต่ดาวก็บอกว่า ไม่รู้ว่าละเมอเพราะฝันร้าย กลายเป็นว่า งอนกันไปอีก ผ่านไปอีกสัปดาห์หนึ่งหลังจากง้อกันแล้ว วันนี้ ก้อยก็มานอนที่ห้องดาวอีก ถามดาวว่า ห้องข้างๆเหมือนมีคนอยู่นะ ก้อยบอก อยู่มานานแล้วป่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน หลังจากงอนกัน พอคืนดีกันวันนี้ ก็จะสวีทเป็นพิเศษ กว่าจะหลับก็เกือบตี 1ดาวบอกเดี๋ยวถ้าละเมอ จะรีบปลุกเลยคราวนี้ พูดไปก็แอบหัวเราะขำ ความกลัวผีของก้อย แต่ตัวเองจริงๆก็กลัวเหมือนกันแหละ คืนนี้หลับสบาย ก้อยรู้สึกอบอุ่นที่ดาวนอนกอดเธอทั้งคืน ปกติก็แค่กอดกันแป๊บๆ อารมณ์เหมือนคนอยู่ในฝัน ก้อยลืมตาขึ้นมา นอนอยู่อีกฝั่ง เฮ้ย ใครกอดกูวะ แต่เวลาตกใจ มันจะเหมือนผีอำ ขยับตัวไม่ได้ ก้อยดิ้นสุดชีวิต เมื่อรู้สึกมีมือยิ่งกอดแน่น อาย ก้อยสะบัดมือนั้นจนหลุด ก้อย ก้อยเป็นอะไร ดาวเอง ก้อยรีบเปิดไฟหัวเตียง ก้อยมึนงง อะไรวะ ก้อยรู้สึกขนลุกขยงไปหมด ดาวถามเป็นไร ดาวกอดเอง เฮ้ย เมื่อกี้เราเห็นก้อยนอนฝั่งนี้อ่ะ และเป็นคนอื่นมากอด ตัวเองฝันร้ายทุกคืนที่มาห้องเราเลยนะ ก้อยสงสัยว่าตัวเองจะตาฝาด หรือว่าสลึมสลืออยู่ในฝัน เพราะมองเห็นดาวอีกคนนึง ดาว เรากลัว เคยไหว้เจ้าที่ยัง ก้อยบอกไม่เคยอ่ะ ทำไม่เป็น พาไปหน่อยละกัน ดาวพาก้อยสวดมนต์ไหว้พระก่อนจะนอนต่ออีกรอบ หลังจากวันนั้น ดาวก็เตรียมของสำหรับไหว้เจ้าที่และศาลพระภูมิ พอก้อยมาถึงห้อง ทั้งสองก็พากันไปที่นิติ ถามหาศาลเจ้าที่ของหอพัก พี่นิติบอกว่าให้เดินอ้อมตึกไปอยู่ด้านหลัง พอดีหนูเห็นศาลหลังห้องเขา หนูอยากจะขอเข้าไปไหว้สักหน่อย พี่นิติมองหน้ากัน น้องเห็นแล้วหรอ เห็นนานแล้วค่ะ แล้วมีอะไรหรือเปล่า ก้อยตอบแทนดาว ไม่มีค่ะพี่ แค่อยากจะไหว้เพื่อความสบายใจ ก้อยหันมาสบตาดาว พี่นิติบอกว่าห้องนี้ไม่มีคนอยู่หรอก ถ้าน้องจะเข้าไป เดี๋ยวพี่พาขึ้นไป ดาวบอกวันก่อนเห็นเหมือนผู้ชายอยู่ในห้องนะคะ พี่นิติยิ้มยิ้ม เดี๋ยวน้องไหว้เจ้าที่เสร็จ แล้วมาบอกพี่ละกัน แล้วจะพาไป ดาวเดินตามก้อยไปไหว้ศาลเจ้าที่ แล้วก็บ่นเรื่องข้างห้อง หืม ดาว ไม่บอกเลยนะ ว่าข้างห้องมีอะไร ก็ดาวกลัวว่าก้อยจะกลัวและไม่กล้ามา เออ ไม่มาแล้ว น่ากลัว ก้อยแกล้งงอน ดาวอึ้งตาแดงๆ เหมือนคนจะร้องไห้ ก้อยปลอบเฮ้ย พูดเล่นๆนะโอ้ ดาวบอกตั้งแต่อยู่มา ดาวไม่เคยเจอเลย อาจจะเป็นเพราะสวดมนต์ก่อนนอนทุกคืน แล้วก็เคยยกมือไหว้ศาลข้างห้องอยู่ แต่จะมีแปลกๆก็ตอนที่ก้อยมานอนห้องเท่านั้น อาจจะเป็นเพราะแปลกหน้าก็ได้ วันนี้ เราไปไหว้ทุกอย่างอาจจะดีขึ้น พี่นิติ พาไปไหว้ถวายของเรียบร้อย พอกลับลงมาที่ข้างล่าง ก้อยถามว่า มีอะไรที่ห้องนี้หรอพี่ พี่นิติบอก ไม่แน่ใจเหมือนกัน เขาว่าคนเก่าที่อยู่ เป็นผู้หญิงรู้แค่นี้ ดาวกับก้อยมาคุยกันที่ห้องสรุปว่า จะย้ายกันไปอยู่ที่อื่น เพื่อความสบายใจ เพราะเอาจริงๆก้อยก็ไม่กล้ามานอนที่นี่อีกเพราะว่าโดนอยู่คนเดียว ดาวยังอยู่ที่ห้องนั้นจนครบสัญญา ก็ไม่เจออะไร ส่วนก้อยไม่กล้ามานอนที่ห้องนี้อีกเลย แล้วถ้าเพื่อนๆเป็นก้อย จะแวะมานอนที่ห้องนี้อีกไหม ถ้าเป็นผม ขอย้ายตั้งแต่เห็นศาลละครับ ครับเพื่อนๆเรื่องราวในวันนี้หลอนกันไหม ยังไงอยากให้ทุกคนช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อย ถ้าชื่นชอบวิดีโอของเรา ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องใหม่ด้วยนะครับ และถ้าใคร มีเรื่องเล่าประสบการณ์หลอนๆน่ากลัวน่ากลัวสามารถส่งมาให้ผมได้ที่ Inbox Fanpage เรื่องเล่าโลกวิญญาณ ทางเรามีของที่ระลึกมอบให้สำหรับเรื่องของเพื่อนๆที่ได้รับคัดเลือกมาทำคลิปด้วยครับ และพบกันใหม่วิดีโอหน้า ราตรีสวัสดิ์